มื้อนี้สิพาไปกินของแซ่บเมืองหนองคายครับ เดินทางออกจากหนองบัวระเวไปหนองคายนะครับ มีวิธีการเดินทางอย่างใดไปแบบใด เดี๋ยวพาไปเบิ้งพี่น้อง ก่อนอื่นเลยก็จองตั๋วรถไฟไปหนองคายเนาะครับ จากจัตุรัสไปหนองคาย ตั๋วชั้นสามนะครับคนคนละร้อยเจ็ดสิบสองบาทครับ ก่อนเดินทางก็เติมพลังด้วยอาหารเซเว่นครับ รถไฟเฮามาแล้วครับ มาตีหนึ่งห้าสิบนะครับเออลืมบอกไปเฮาต้องมาก่อนรถไฟจะมาถึงประมาณครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างต่ำเนาะครับ เป็นอย่างต่ำเพื่อเตรียมตัวและร่างกายให้พร้อมนะครับ รถไฟเฮาก็มาแล้ว งวดนี้ได้ขึ้นคันที่แปดนะครับ ออกจากจัตุรัสมาตีประมาณตีสามนะครับ มาถึงขอนแก่นกับหกโมงกว่าๆครับ บรรยากาศที่เป็นแบบนี้เลยครับ ถึงโนนสะอาดแล้วครับ มาถึงอุดรแล้วครับ อีกบ่ไกลเฮาก็ถึงหนองคายนะครับ ขี่รถอีกบ่ไกล ถึงแล้วครับเมืองหนองคาย เบิ่งคนหลายอีหลีพี่น้อง คนหลายคักครับ เพราะว่าเพิ่นอาจจะข้ามไปเที่ยวสปป.ลาวนะครับ หรือว่ามาเที่ยวหนองคายคือกันกับพวกผมนี่แหละครับ พอลงรถไฟแล้วก็แวะมาซื้อตั๋วขากลับเลยนะครับ เพื่อจะบ่ได้ฉุกละหุกในการซื้อตั๋วขากลับเนาะ คนรอข้ามไปสปป.ลาวก็หลายครับ พอสี่โมงแลงก็ที่ไปถ่ายวิวสวยๆอยู่สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ แห่งที่หนึ่งเนาะ นี่ครับการเดินทางเราก็ขี่รถสามล้อไป พอถึงแล้วก็ย่างเข้ามีประตูให้เข้าเนี่ยหกโมงครึ่งถึงหกโมงนะครับ นี่ครับสะพานมิตรภาพไทยลาว ก็ย่างมาเรื่อยๆครับ ธรรมชาติเย็นสบายครับ นี่ใกล้ถึงทางขึ้นสะพานแล้ว นี่ก็ขึ้นมาถึงสะพานนี่เขาย่างมาจากจุดนี้ครับเขาเข้ามาจากจุดนี้ สามล้อเพิ่นก็จอดรออยู่ใต้สะพานนะครับ เพื่อจะไปอันนั้นอีกนะครับ ถนนคนเดินอีก วันนี้ก็ย่างขึ้นมาถ่ายรูปถึงสะพานนะครับ บรรยากาศจะฮ้อนแน่ครับ มื้อที่ผมไปเนี่ยฮ้อนหลายมื้อวันเสาร์เนี่ยฮ้อนอีหลี แล้วก็บ่มีบรรยากาศฝนนะครับ แต่ว่าน้ำโขงก็ยังหลายอยู่ วันนี้ก็ขึ้นรถสามล้อต่อไปเพื่อจะไปถนนคนเดินนะครับ ขี่ไปกับว่าไกลพี่น้อง นี่มาถึงถนนคนเดินแล้ว ของกินหลายหลายพี่น้องบอกเลย มีแต่ของอร่อยแล้วก็เอาว่าย่างไปเบิ่งของใช้ของสอยก่อนนะครับ บ่ว่าที่เป็นเสื้อผ้า แล้วก็แวะถ่ายรูปแม่น้ำโขงบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศน้ำไหลนะครับ น้ำโขงไหลอีหลีพี่น้อง แล้วก็แวะย่างเบิ่งนี่เปิดหมวก งานฝีมือก็มีขายครับ กล้วยก็มีพี่น้อง นี่ผมมักอันนี้หลายที่สุดคืองานศิลปะเนี่ยครับ เพิ่นวาดได้งามอีกครับ อันนี้อยู่หนองคายเด้อครับ แล้วก็มีโต๊ะจัดโต๊ะให้นั่งรับประทานอาหารนะครับ แต่ว่าช่วงนี้นั่งบ่ทันได้ฮ้อนหลาย เราก็ย่างซื้อของไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ซื้อแนวกินแนวอยู่แนวกินก่อน ของขายหลากหลายครับ บ่ว่าที่เป็นผลไม้เนาะครับ ผลไม้ แล้วก็ โอ้ถึงตำส้มถึงอันของหวานของคาวมีเบิดครับพี่น้องหลายอีหลีให้เลือกหลาย เพราะว่าเพิ่นว่าวันเสาร์นี่คนจะหลายมากว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้พาย่างหาซื้อแนวกินก่อนแต่ว่ามื้อ นี้ร้อนหลายพี่น้องเบิ่งไก่ก็มีไก่เกาหลีเนาะ มื้อที่ไปย่าง มื้อนั้นร้อนหลายแจ่วฮ้อนก็มี ผมมักที่สุดก็คือหม่าล่าครับ นี่อะโวคาโดครับอะโวคาโดก็มีขายครับ ผลไม้หลายๆพี่น้องอดบ่ได้ครับหม่าล่าเนี่ยต้องแวะซื้อก่อน มักหลายครับ ขนาดอากาศร้อนๆก็มักกินครับ ก็แวะไหว้พระนิดหน่อยนะครับ นี่บรรยากาศ แล้วยังน้อหม่าล่าครับ ใกล้ได้แล้วครับ นี่ก็ย่างต่อไปนะครับ มักสุดกับหมูหันเนี่ยครับมาเป็นตัวๆแบบนี้เลยครับพี่น้องเลือกสรรเอาได้เลยทั้งหิวทั้งแบกครับหกโมงพอดีครับยืนตรงเคารพธงชาติ กินข้าวอาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วก็มารอขึ้นรถไฟครับแล้วก็มาถ่ายรูปบรรยากาศสถานีรถไฟช่วงแลงๆนะครับมันจะได้ฟีลแบบใดเนี่ยครับเบิ่งบรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะครับแสงอาทิตย์ตก นี่ก็รถไฟอีกขบวนหนึ่งจะไปกรุงเทพนะครับออกไปแล้วครับคุณนะครับเพิ่นออกทุ่มสี่สิบนะครับทุ่มสี่สิบห้า สำหรับผมผมก็ ออกคือกันครับสองทุ่มสิบห้านาทีครับออกมาแล้วครับ ไว้เจอกันไหมนะครับหนองคายเดินทางมาอีกอะชั่วโมงสองชั่วโมงก็ถึงขอนแก่นครับเมืองบรรยากาศเมืองขอนแก่นครับยามเมื่อคืน ยามค่ำคืนจะ ไฟจะสวยครับสำหรับเมืองขอนแก่นเนาะคุณนะ บรรยากาศจะได้แบบนี้เลยครับ แล้วก็รับบัดนี้ครับ รับจากขอนแก่นมาฮอดบ้านก็ ประมาณตีหนึ่งกว่าๆนะครับ นี่ครับมาฮอดบ้านจัตุรัสก็ตีหนึ่งสามสิบแปดนาทีนะครับสำหรับมื้อนี้รถไฟมาถึงตีหนึ่งสามสิบแปดนาทีมาถึงจัตุรัสแล้ว